สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินออกจากโรงพยาบาลกลับไปประทับพักฟื้นพระวรกายแล้วนะคะวันนี้เวลา สิบนาฬิกายี่สิบนาทีสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จลงจากชั้นแปดตึกว่องวานิชโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยไปทรงวางพวงมาลัยถวายราชสักการะพระบาทสมเด็จพระปรเมนอนันทมหิดลพระอัฐมรามาธิบดินทร์ณพระบรมราชานุสาวรีย์ที่ประดิษฐานลานหน้าตึกอนันทมหิดลซึ่งตลอดเส้นทางเสด็จพระราชดำเนินนะคะก็มีทั้งประชาชนแพทย์พยาบาลตลอดจนผู้ที่ไปลงนามถวายพระพรเฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จเป็นจำนวนมากโดยต่างก็ปลื้มปิติที่ได้เห็นว่าทรงมีพระพลานามัยแข็งแรงภายหลังจากที่ได้เสด็จพระราชดำเนินไปประทับณโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยตามคำกราบทูลเชิญของคณะแพทย์เพื่อทรงรับการผ่าตัดนำกลุ่มหินปูนออกจากพระอุระตั้งแต่วันที่ สิบหก พฤศจิกายนที่ผ่านมาซึ่งผลการผ่าตัดเป็นที่น่าพอใจของคณะแพทย์ผู้ถวายการรักษา ในการนี้สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงโบกพระหัตถ์ให้ประชาชนที่ไปเฝ้าทูลละอองพระบาทส่งเสด็จและมีพระราชปฏิสันถานกับนักเรียนโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนตลอดจนคณะบุคคลต่างๆที่มาลงนามถวายพระพรและรอส่งเสด็จโดยประชาชนทุกคนต่างก็เปล่งเสียงถวายพระพรทรงพระเจริญ ส่วนเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าอาทิตยาธรกิติคุณโปรดให้นายรุ่งโรจน์ยิ่งนึกเชิญจากการดอกไม้พร้อมกระเช้าผลไม้และขนมไทยต่างๆไปทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีณห้องที่ประทับโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์นอกจากนี้ที่บริเวณชั้นสองตึกว่องวานิชก็มีคณะบุคคลสำคัญและข้าราชการชั้นผู้ใหญ่นำแจกันดอกไม้ไปทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายพร้อมทั้งลงนามถวายพระพรและวาดรูปลงในสมุดไดอารี่เพื่อขอให้พระองค์ทรงมีพระพลานามัยแข็งแรงโดยเร็ววัน ส่วนที่บริเวณโถงใต้ตึกอนันทมหิดลมีคณะบุคคลและประชาชนทั่วไปนำแจกันดอกไม้ไปถวายพระพรเช่นกันนะคะทั้งนี้ทางสำนักพระราชวังจะเปิดให้ประชาชนลงนามถวายพระพรในวันนี้เป็นวันสุดท้ายจนถึงเวลา สิบแปดนาฬิกาค่ะ